สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Dead Rising หนึ่งสอง นะครับผมอ่าอย่างที่รู้จักกันนะตอนนี้ Capcom เขาได้วางขายก็ราคาถูกมากเลยครับ ตอนนี้ก็หมดช่วงไปแล้ว <laughs> เพิ่งจะมา cast โอเค เราจะไปทำ quest กันก่อนแล้วกัน quest อะไรหนึ่งขีดสองครับผม ตอนนี้ผมเล่นจนจบไปแล้ว แล้วก็มาเล่นใหม่ใน Steam นะครับ อ่า ของเขาโอเค ได้ key กุญแจห้องมา เป็นกุญแจห้องที่ไว้เปิดสำหรับคาบของได้ครับ อืม ก็ใช้ได้อยู่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยเลยกัน ทำไม ทำไมต้องลิ้นพัน เออ ไม่เข้าใจ นี่อยากเล่นมานานแล้ว อ่า อืม ถัง ถัง เอามาถัง เฮ้ย เฮ้ย ลืมให้ของเคตี้แป๊บนึง เคตี้ เอาของก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะเอาของของเล่นไปให้เคตี้นะครับ มันสามารถให้ได้ เอ่อ อี พี พี ได้เยอะขึ้น อ่า ได้กันเลยของเล่น เนี่ยแหละบรรทัดลูกอม ไม่ใช่ มันเป็นลูกแก้ว เออ อันนี้ก็ลูกบอล ให้ไป เคตี้ พี่มีอะไรจะให้นะ พ่อมีอะไรจะให้ อืม ลูก ว้าว มันช่วยจังเลย เอาไปเลยลูก พ่ออุตส่าห์แย่งซอมบี้มาเนี่ย Thank you daddy อ่า level up เป็นไงเจ๋งไหมนะครับ เฮ้ย เป็นไงล่ะ เอาไปเลย อันนี้ผมรู้ตั้งนานแล้วไง <laughs> โอเค ให้ของเล่นมาให้กับเธอนะครับ แต่ซ้ำ ถ้าจะให้ซ้ำได้หรือเปล่านี้ น่าจะไม่ได้ครับ ต้องให้ที่มันต่างต่างกันไป ต้องหาหมีอะไรอย่างงี้ได้ เอาไปเลยอ่ะ มันนี่คือ ไอ้ที่ผมให้เมื่อกี้มันเป็นนี่นะครับ เขาเหมือนเลยบรรทัดอะ บรรทัดหนูอะ เคย ถ้าใครเคยเล่นนะ นี่ขวาน อืม เก็บ ไม่เหลือ เล่น นี่แหละครับ ไม่ทราบ จะเวลสี่อยู่แล้ว ก็ช่วยทำให้เรา พี พี ได้เยอะขึ้นครับ อ่า โอเค เรา save ก่อน Day one Level three เก้าโมงยี่สิบ ตอนเช้า นี่เจียเฮ้ย ฝักบัว มันค้าไม่ได้นี่หว่า ลืมไป ทิ้งซะ อืม งี้ ทิ้งกด X นะฮะ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน โอ้กระบวย ไม่ใช่ ถูกแล้ว อื กินโค้กแป๊บ ไม่อะไรไม่มีอะไรมากครับเล่นสนุกสนุกครับ อืม อ๋อเกมนี้นะครับเออผมไม่ได้เป็นคนซื้อนะครับมีน้องเขาซื้อมาให้นะ ชื่อน้องแบงค์นะ แซด ซี จี นะครับผมขอบคุณครับเอ่อต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับอ้าวเก็บดิ เออเก็บคีย์บอร์ดก่อน เก็ <laughs> บบอร์ดไม่งั้นไปดันเก็บคีย์บอร์ด โอเคเพื่อประตู โอเคเขาจะมีเอ่อหนังแอคชั่นให้เราดูครับเขาเลิก cutscene เออ อืมจะทำไงใส่ไว้แล้วหล่อดี ห้องครับ ลืมไปว่าเราได้ขี่มาเนี่ยนะ อืม อย่างแรกเลยที่ของครับอันแรกที่เราจะได้ครับก็คือตะปูกับเอ่อไม้เบสบอลเนี่ยผสมกัน โอ้โหเครื่องมือครบครันอร่อยทุกคนผสมผสานได้โกโก้ครัน อ่า combo ครับเนี่ยเอคูณสอง พี พี yes ไม่ใช่อึบ อึบอืมอึบอืม อึบอ่าได้แล้วพระเจ้าโจ๊กมันยอดมากเราไปข้างนอกกันครับ เราไปลองประสิทธิภาพของ ไม้เบสบอลกัน เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงลูก เดี๋ยวกูเตะไม่ได้ได้แต่ฟาด สีอะไรมันไม่บอกสีอะไรมันมันบิดบังโอ้ จะหื่นกันหน่อยก็หื่นไม่ได้ โอเคไป เมื่อกี้เรามีนวมกับนี่เอ้าไม่มีมีดแป๊บนึง ทิ้ง ใครทักใครทักเฟส อืมช่างมันเราผสมผสานกันก่อน โอเคมีด มีดครับผสมกับ นวม ได้เป็นบูบูเรียน yes อืมไอที่ขึ้นภาพแบบนั้นนะคือมันแบบธรรมดานะครับแต่ถ้าขึ้นภาพแบบโปสเตอร์แบบ ไอ เอ่อตะปูกับไม้เบสบอลนะฮะจะมันมันจะคูณ P พี พี แบบคูณสองนะฮะ มันต้องหาจากที่ไหนไม่รู้ อืม นอนกันเลี้ยงเลย เดี๋ยวดิเราดูในห้องเขาว่าแล้วมันคาบอะไรบ้าง อ่าเจอแล้วถังแก๊สเออหนักใช้ได้ อืมแม่งแม่งเก็บกระเป๋าไว้ได้ด้วย เดี๋ยวเราเราดูดูอะไรก่อนว่าอันไหนใช้ได้ ขวานทิ้งไป เอา นี่มาแล้วตะปูอยู่ไหน นี่ตะปูก่อนครับตะปูทิ้งก่อนเออของดีเดี๋ยวต้องโยนไงทำไมวะ นี่ครับผสมผสานกันก่อนครับ ของเขาดีจริง มี quest อะไรมา quest เอ บี ซี side quest เนี่ยเฮ้อ อืมไอสัตว์ตกใจ <laughs> โอเควาง ครับ โอเคโหเกือบลืม แหม ได้แล้วครับ ระเบิดแบบ โฟชินอล เฮ้ย ปืน ทิ้ง หยิบ เดี๋ยวลองมาดูประสิทธิภาพกันครับว่าความร้ายแรงของมันเป็นยังไง มันมีอีกอย่างนะครับเป็นค้อนกับ ค้อนกับขวานใช่ค้อนกับขวาน อันนี้กูไปเล่นเพลินหรือว่าเล่นอะไรวะเนี่ย อ่าโอเคเก็บเก็บ ของเต็มทิ้งปืนแป๊บเดี๋ยวค่อยเอา ปืนพกนี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ต้องปืนลูกซองกับสไน เดี๋ยวขวานค้อนได้แล้ว แต่อันนี้เป็นอาวุธที่หนักหน่วงพอใช้ได้ครับ แล้วผมก็ไม่ใช้ เอามันไม่ใช่แนวอะนะ เดี๋ยวปืนปืนเลยหยิบปืน มันไม่ได้ครับถ้าไม่เอาปืนยิงมันจะเอาอะไรยิงล่ะเฮ้ย อืม ไม่ได้อึ๊บเดี๋ยวทิ้งก่อน กล่องกล่องก็มีของดีครับเดี๋ยวเปิดกล่อง เปิดเองนี่ครับโอ้โหแจมแมวมะเขือทอดมะเขือเทศ อืม นี่ครับได้เวลาร่อนแล้วกูจักสังหาร อุ๊ย อ้าวว้าวอ๋อโดนโดนโดน <laughs> ยังจะไปโดนอีกอ่าเราไปดูประสิทธิภาพอันนี้กันครับ อืมต้องหากลุ่มเยอะนะโห พอดีเลยประตู ประตูช้างน้อย เดี๋ยวดูเวลามี quest อะไรบ้าง โอเคใส่ quest สองเฮ้ย อุ้ย อย่ายุ่ง กูจะมาลองของดีหน่อย นี่ครับเยอะ เอาไป แรงมากครับแต่แรงมากเดี๋ยวหาพิกัดหน่อย ลบจอพิกัด พิกัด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 อู้พิกัดโดนเออเฮ้ยใส่คอกูไม่ดีนะออกออกไป แน่ เดี๋ยวเราดู อ่ะ แก๊สอยู่ไหนทางแก๊สอยู่ไหน เอ้ยขา ขยับขาเป็นรูปตัวเอ็มหลบไปหน่อย กาออกค่ะชะ หลบ เออโอ้โหเป็นอะไรที่ยอดมากครับ หลบไป headshot เดี๋ยว ไปช่วยนี่กัน เฮ้ยหวัดดีเพื่อน มีอะไรให้ช่วยไหม ไอเฮดช่วยเคลียร์แถวซอมบี้ได้ได้เลย เคลียร์ให้เคลียร์ให้ เป็นหมดเป็นเอ่อหมัดวูลีนี่เป็นอะไรที่ผมถนัดที่สุดแล้วฆ่าบอลง่ายอยู่ ถึงจะเวลน้อยเลยนะ โอ้ไปเก้าอี้กอบออฟประตูทุย เป็นไรเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูขอเงินแป๊บ เงิน อ๋อสี่ร้อย สี่ร้อยเหรียญอ๋อรวยแล้วกู มีอะไรช่วยมะ อ๋อนายแยกจากแฟนมันเหรอ เดี๋ยวฉันตามหาให้นะ ได้เลยนานี้ เป็นอะไร เดี๋ยวเราหาของให้มันก่อน งั้นเอาปืนไป ป้องกันตัวไว้เพื่อน มึงจะมาทำไม อ๋อทำไม ไม่แฟนเสื้อเฮ้ย ฮึบจิ้มหน้า อืม เกี่ยวหน้า อุ๊ ใกล้หลับเลย เดี๋ยวเราหาแฟนให้พี่มืดก่อน เฮ้ย อย่า มาครับพี่มืด เร็วๆเข้า อ่าเราเจอแฟนพี่มืดแล้วครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ อ่า บนโต๊ะนะ บนโต๊ะแจกของ แจกของกิน ดื่มนมแป๊บ อ่า นมจะได้ใหญ่ถุยคนละเรื่องนะ เออ ช่วยเขาก่อน โอ้ย มันโต๊ะนี่นะ เฮ้ย อ่า นี่มันเก้าอี้นี่นะ ขอแชร์หน่อย อืม เละ อ่า เจอแฟนแล้วคุยกันสิ เร็วๆเข้า จะได้ไปทำ quest ต่อ โอ้ กอดกันก่อน เร็วๆเข้า แม่งมาแล้ว love scene เหรอ อื้อหือ เลือดติด เลือดติดจอเลย อ้า อีอย่าเสือก เอา เอา หัวนอนทำไม คุยกันครับ I got them โอ้ย ไม่ทันละ โอเค พาไปครับ โอเค ได้ เอ็น พี ซี มาช่วยแล้ว จริงๆ เราไปส่งตรงนี้ใกล้ๆก่อนก็ได้ แต่ผมยังไม่รีบครับ โอเค เอาไปทำ quest กันต่อเลย มาเลย มาเลย นี่ครับ ได้ท่าใหม่ครับ กระโดดเตะเย้ยเสยหน้านะ เยี่ยมได้แล้ว มันได้ มันต้องได้ตามเลเวลครับ มันถึงจะใช้ ท่า ท่าที่ปลดล็อกแบบนี้ได้ นี่ไง เออ กีตาร์ กีตาร์ชาวอเมริกัน โอ้ มาแล้ว ไม่ใช่ชาวร็อก กูอินดี้ อุ้ย สี สีฟ้า ว้าว ได้เห็นแล้ว ได้เห็นแล้ว ฟินแล้ว โอ้ย เอาไป เดี๋ยวมันมีมีดดาบตรงนี้ เฮ้ย ดาบเอสคาลิเบอร์ เฮ้ย ไอ้เดี๋ยว โอ้โทษ โทษ โทษ ฟันเมา ฟันว่าว ฟันว่าวว่ามึง อืม เอามา เดี๋ยวเรา อ่า เงิน ไปที่นี่เอาเงินก็ได้ครับ ที่นี่เป็นจุด drop เงินได้ดีเลย อืม คาสิโนชอบ แล้ว แล้วมันแล้วแต่จะ drop นะ บางตู้ บางตู้เท่านั้น หัวขาดเลย หลบไป อืม อ่า เดี๋ยวเราให้น้ำให้เธอกินก่อน เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งตีเธอ เลือดเธอ อ้าว น้ำกินไหม อันนั้นเหล้านะครับ เป็นพวกแอลกอฮอล์ โอเค ให้เอาเธอเกิน เอาคืนไป เฮ้ย เฮ้ย มัน มันจะไซคอแฟนเธอ อืม ไปกันเถอะมันอยู่ไม่ได้แล้ว มันอยู่ไม่ได้แล้วเงินมาอุ้ยโทษโทษ มันมาแล้วสมัยสใกล้เลยอันนี้ก็เป็น ที่ drop หนึ่งได้ดีนะครับ อ่าเราเข้าไปเล่นกันเลยเสียแค่ร้อยเดียวแต่ต้องกดให้ไวครับ สิบสิบสิบดอลสิบเหรียญโอ้เมโจสองร้อยสามสิบเหรียญ มันต้องทำเสียง หนึ่งรางวัลหนึ่งร้อยเหรียญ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  รางวัลหนึ่งร้อยเหรียญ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 ไอ้สัตว์ไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ได้เงินไวครับผมโอเคเอาหาไปเล่นมาเล่นกันได้ครับ นี่ โอเคมีอันหนึ่งนี่ครับ ที่ผมอยากจะบอกเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับพ่อ โอเคไปใส่ตู้ครับ โอเคเขาจะบอกนะไม่คือ skill แบบเอ่อ น้ำดื่มตาพิเศษครับแต่ไม่มีบอกตาอะไรโอเค มันจะมีผสมเป็น power เป็นเหมือนอะไร skill พิเศษอ่ะโอเค ใส่แต่ผมชอบพวกวิ่งเร็วมากกว่า นะครับซีอิ๊วดำครับ ใส่ไปสองขวด อย่าเสือกอ่าลองมากินดูครับได้ได้เลือดเยอะนะบอกบอกตรง เดี๋ยวเราเก็บไว้ เฮ้ยเมื่อกี้เราทิ้งอะไรไว้วะนัวป่ะวะ เดี๋ยวเรากินซีอิ๊วขาวกันไอ้ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนี่กินกินเท่าไหร่ยังไงก็ไม่เมานะครับใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเงินน่ะนะนี่ ลงไป เงินเงินสี่ร้อยสี่ร้อย เฮ้ย อืมสี่ร้อย นี่ครับเจอแล้วดาบของเรา Excalibur โอเคไปทำ quest ต่อแม่ง ลงไปเพื่อน อึชชนเก็บก่อน เป็นอะไรที่ช่วยให้เราได้วิ่งเร็วมากไอ้นี่ก็คันจัง คันไม่รู้เป็นอะไร เรารีบไปเถอะ เลรสพริกเผาปรุงรสอืมอร่อยเลย อือหือ เออ เลตก อือหืออร่อยครับ ไม่หาซื้อตาม ร้านค้าทั่วไปได้ครับอร่อยมากอือหือ อร่อยเลย เล่นแค่เกมไปแม่งกินขนมไปอร่อยเลยครับ ไปเถอะ อู้ sorry sorry and อู้นี่ครับเป็นอันนี้เป็นร้านนี่นะครับ ร้านร้านโจร เราสามารถมาซื้อได้ไอ้พวกโจรนี่ไม่จะหา หาของตามแถวทั่วๆไปครับเรามาซื้อครับ แต่ที่จริงไม่อยากซื้อนะมันมีของดีเยอะเลยต้องซื้อ โอเค โอเค let's go ดูที่โจมีเขามีอะไรบ้าง นี่ครับหนึ่งหมื่นเหรียญครับแพงชีพหาย ยาสองหมื่นห้าร้อยเหรียญเลยเหรอซอด เหล้าครับ แอลกอฮอล์ นี่ครับ มีชุดอวกาศครับ ชุด ชุดแรครับสองล้าน อื้อหือนี่ครับ เฮ้ย จักรยานเด็ก โอ้โห หน้าตาดูดี ไปเลย ไปเลยเพื่อน เฮ้ยหมีก็ใช่กระต่าย เราเอาตายไปฝากลูกดีกว่า อืม เยี่ยมเลย แต่เราเก็บไม่ได้ เธอเก็บได้ไหม เธอถือได้ไหมเห็นไหมไม่ไม่เก็บใช่ไหม นี่ กูไปแล้ว ลงไป เอ้ย ระวังไอ้ห่าน ตรงนี้ อุ้ยไม่ช็อตอีกแล้ว เอาไอ้คาวบอยนี่ ที่จริงมันอยู่ตรงไอ้เนี่ย ร้าน ร้าน เอ่อ อาหาร แต่มันอาจจะทำมาทำไมตรงร้านนี้วะ อุ้ย โทษ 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 รถมันแรงครับ รถมันแรง แต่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  แต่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  โอ้หลบไปเพื่อนๆ รถมันแรงเพื่อน ทนยังไงก็โยนกระเด็น เดี๋ยวต้องเคลียร์แถวนี้ก่อน แล้วก็คุยกับ เอ่อ เจ้าหน้าที่นะ เมืองคาวบอย โอ้ โดนกุย โอ้ not now อ๋อ ให้เคลียร์ซอมบี้ก่อนใช่ไหม ได้ จัดให้เรื่องนี้ เรื่องนี้ ผมจะยุ่ง กูจะยุ่งให้ได้ อืม นี่คือการกดรัวๆแบบธรรมดานะ ถ้ากดคลิกค้างนี่จะเป็นยังไง อืม ฝัดสับ สับ หมูสับ กุ๊กกุ๊ก อ่า เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่ง ได้ พี พี เหมือนกัน เฮ้ย ไม่ อุ้ย ไม่ ไม่ ไม่ปิ้น ไม่ดิ้น ก็ขออภัยด้วย ไม่มันช็อตครับผม ช่วงนี้อยากซื้อไมค์ใหม่ เดี๋ยวดูดิโปสเตอร์ มันมีบางโปสเตอร์แล้วที่มาช่วยนี้เราได้ มีล็อกแมนด้วยเหรอวะ นี่ครับ Star Wars เจอโปสเตอร์แล้ว เยี่ยมครับ จะจะได้ พี พี คูณสองมาแล้วจะบอกที่ของเขาว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะ ผมก็เล่นเรื่อยๆ แล้วก็จำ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  อันนี้มัน กี่กี่เดือนวะปีมันปีได้แล้วมั้งเกมนี้ ที่ผมไม่ได้เล่นนานอ่ะเล่นจนจบ แล้วก็มาเล่นใหม่ <laughs> เรื่อยๆ เล่นจนให้จบให้จบอ่ะ ไหนดูซิมันมีอะไรบ้าง เห็นว่ามันเข้าโรงหนังได้ มันก็ได้ พี พี ด้วยด้วยว่า นี่ไงครับ มันล็อก โอเค เดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังแล้วกัน มันได้ พี พี ด้วยครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ กระหนมลูกควาด เดินแล้วมันจะล้ม เดินแล้วมันจะล้มเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ คนละอันกัน เฮ้ย ไม่ให้ช็อตสักทีเถอะลูก ขอร้อง เราจะช่วยเขาไงดี เขากำลังโดนซอมบี้กัด เรา <coughs> ดีมาก เราเคลียร์ซอมบี้แล้ว วู้ สะใจดีลูกนายอำเภอ อุ้ย โดนแขะขากู โอเค คุยกับเขาครับ ว่าจะไปอยู่กับเราไหม โอเค ไปแล้วครับหนึ่งคน เรามีลูกสองครับ เราเอาของมาเอิญมาแลกได้ มีลมด้วย เฮ้ย ไม่ให้ช็อตทีเถอะลูก เฮ้ย อือ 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 โอ้โห ไม่แม่ง โคตรโคตรโคตรเป็นศัตรูกับผมเลยเนี่ย อ่าเราเข้าไปครับแบบเป็นเควสละเควสละแต่เราเคลียร์เคลียร์ก่อนก็ได้เราไม่ต้องรีบครับ เราไม่ต้องรีบ เอาอืมในยิงในคิว คิวห้าสิบก็ได้ พี พี เท่าไหร่ไม่รู้จำได้ละ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ทีละห้าสิบห้าสิบมันก็จะได้ พี พี มาครับ เหมือนเหมือนเราได้จัมโบ้อะนี่ครับอืมเห็นไหมห้าร้อย พี พี โอเคเยี่ยม ได้ทีละทีละห้าสิบห้าสิบคิวห้าสิบคิวอะไรเงี้ย โอเคเราไปกันดีกว่าครับเดี๋ยวดูกันว่ามันเข้าได้ไหม โอเคเข้าได้ทุกคนก็เข้าไป เฮ้ยให้ชอบพี่ลูก ไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะฟางไม้ทิ้ง อือขออภัยด้วยนะไม่ไม่ช็อตอ่ะ อืมมันก็ไม่หายนะ โอเคเข้ามาครับ เราจะเจออะไร อืมรองเท้าสวย เฮ้ยน้ำบัตรใครอ่ะ อืม อืมน่ารักใช้ได้ ดิเบกา รีเบคก้า หุ้ย อือหือวียิ้มยังหวานแหววโอ้โหใช่เธอเลยนี่ อือหือ
You need to pay attention out here, buddy.
แม่นหลายหลาย คุณควรจะเอาจากไอไอตัวนั้นนะ ขอบใจ
Rebecca.
อื้อหือเธอนี่เซ็กซี่ได้ใจเลย โอเคคุยกับเธอครับเหมือนเธอจะพาไป ให้เราไปไปกับเธอที่ห้อง ห้องอะไรห้องควบคุม โอเคตรงนี้มันจะมีของกินข้างในตรงนี้อยู่ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะมีโอ้โหเนี่ยเต็มเลยว่าแล้ว ชัดเลย อ่า หลบไปพี่น้อง อืมจำไม่ผิดจริงๆโอเคเราเอาอย่างนี้กัน ถ้าอยากเราถ้าเราอยากไวนะครับอยากอยากเดินไวครับเดี๋ยวเราวาง โอเคใครจะนั่งครับอ๋อคุณมืดจะมานั่งใช่ไหมครับจัดไปครับอุ้ย ก็เด็บบีช ไปครับ <coughs> ติดคอ เลยทรยศกู <coughs> ไม่ก็ทรยศกูอีก อืมโอเคมาห้องน้ำเพื่อเขาบอกจะคุณจะมา save ก่อนไหมอ่ะก็ได้เดี๋ยวผมขอชักว่าวแบบลบ take to me ถ้าเสร็จแล้วก็มาคุยกับเธอโอเค let's go ขออืม ขออ้อขอปล่อยขอปล่อยทุกแบบอื้อโอ้สวรรค์สุดยอด การ save คือสวรรค์ที่สุดยอดที่สุดโอเคเวลสี่ครับ day one อ่าเวลาเที่ยงครึ่งโอเค โอ๊ะเสยหน้า ไปกันเลย เล่นไปกัน นั่งไหมจ๊ะ นั่งไหมจ๊ะ ไม่นั่งอีกมาคุยกับเธอครับโอเคเสร็จแล้วครับไปกันเถอะ โอเคเธอจะเธอจะเดินไปนำหน้าไปครับว่าทางอยู่ทางไหนเราไปก่อนนะเราไปก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรอ หลบดิอีโบก ผัวมึงกำลังนั่งรถเข็นอยู่ไป อืมไปครับ ไม่มีคำบรรยายใดๆไป เฮ้ย โอ้โห โอ้โห หลบไปหลบไปครับคน พี่มืดของเรากำลังอืมตากลมครับไป เออ โอเคครับเดินหน้าไปก่อนนะครับที่เหลือช่างมันก่อนมันยังไงเขาพวกเขาก็ต้องตามเรามาทันอยู่แล้ว นอกจากเราไปประตูก่อน <laughs> แม่งเข้ามาไม่ได้ไม่รู้ทำไมประตูมีให้เข้ามันไม่เข้า หรือมันจะลืมทางอู้ที่มืดขอโทษทีล้อมันหลุด อือ อ๋อเก็บตามทางก่อนก็ได้นะครับหรือว่ารีบเออหรือเราจะรีบไปก่อนก็ได้ เฮ้ยเงิน เงิน เออตรงนี้จะมีเอ่อชุดอยู่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าบ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์รูปหัวใจอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ใส่ครับใส่แล้วมันทุเรศเนี่ยไม่รู้ ไป แหมเหมือนกูรู้ทุกที่เลยอุ้ยจาน ต้องมีของค้าตรงนี้แน่นอนนี่ครับ หรือมีอะไรค้ามั่ง ตะปูออฟ เน่เน่เน่ต้องนี่จาน กับ นี่เลื่อยตัดไม้ เฮ้ยเขาเรียกว่าเลื่อยเหรอโอ้ช่างมัน มันผสมได้ครับมันเป็นนี่เออนี่เอาดูกัน เอาข้ามไป นี่ครับ เป็นเครื่องยิงแบบจานนะครับดูกัน อืมสตาร์ทก่อนเออ นี่เป็นไงล่ะครับนานี้โธ่ แหมรู้แม่งรู้ทุกเรื่องเลยอืมแม่งเก่งเกมแต่เกมไม่ทราบอืมโอเคครับอืมหืม อืมเล่นกันโอ้โหเวลอัพเลยครับ มันเลยคนนี้ อ่าโอเคได้แบบคูณสองมาแล้ว เราไปเราไปเราไป อ่าขอแนะนำนะเอาซอมบี้เยอะๆแล้วยิงนะครับอืม หาง่ายๆอยู่ อืมขาขา โอเคต้องต้องเอาลงสูงหน่อยมันจะถ่วงมันเนี่ยมันมีแรงโน้มถ่วง โอเค อ่าแจม พอดี ออกมาแล้ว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 ไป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 กันเลยไปกันเลย มาครับทุกคนผมมีจานเนี่ยครับใครใครจานแตกมาช่วยผมได้ เตี้ยเบ็ดบ้าเอ้ย
Better get used to that view, Chuck.
<laughs> อืม ไม่รู้เหมือน กันจะเปิดยังไง
I hope I don't have to do everything for you.
ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มเดียวมันเปิดได้
Well, what are you waiting for?
อืม กูโง่เอง ขอโทษที เรามันไก่เอง โทษที เดี๋ยวจะไปกินไก่เลยเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ อร่อย ยั่ว อร่อย อื้อหือ แซ่บหลาย อื้อหือ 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 อร่อย แค่มากินทีแล้วเนี่ย อื้อหือ อืม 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 เราไป ตกใจ เอ้ย อย่า อย่า อืม รับคอมโบไป รับคอมโบไป ตำรวจไปดิครับ อุ้ย จานเด้ง จานแตกมันก็เป็นนี่ได้ แรงเหมือนแรงสะเก็ดระเบิดอะ เป็นอะไรที่แจ่มมาก อืม ยิงแล้วเหิน นี่ข้างล่าง ข้างล่าง เออ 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 เฮ้ย อืม เจ็บ เจ็บเหลือเกิน นานี้ นี่ หกร้อยห้าสิบคิวแล้วครับ อืม ยิ่งคิวเยอะยิ่งดี เอ้ย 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 เอาให้หมด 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 เยอะ กูเยอะ โอเค เหมือนรีเบคก้าเขาจะไปนู่นแล้ว ไอ้ห่า แล้วก็เล่นอยู่แถวนี้อีก โอเค ไอ้สเปรย์กันนี่ว่า เอ้า สเก็ต อ๋อ ลืมไปว่าเราทำพังหรือทิ้งวะ โอเค คุยกับเธอครับ เข้าที่นี่ ห้องควบคุม อีมันล็อกอ่ะ
Here,
นี่นี่หลบไปหลบ ไปทำให้
let me try.
Don't bother.
อื้อหื
It's locked.
อ โกงซะ อื้อหื อ
You've got some interesting skills for a reporter.
สวย จริงๆ ยังไงยังไงก็ โอ้
No one ever got an award playing by the rules, Chuck.
อื้อหือ โอ้ย มันสวยเกินเลยติดคอเลย อื้อหือ ห้องควบคุมเป็นอย่างนี้นี่เอง อื้อหือ นั่นมันนี่นี่ว่าแผง แผง โอ้โห อ่านหนังโป๊จน
Looks like somebody didn't like the
ตายห่า
much.
โอ้โห โอ้ย อืม ดูสิ ดูเขาดูเรื่องอะไรกัน อืม
Damn it! There's nothing here that we can use.
โอเค ข้ามไปครับ
Everything's been...
อื้อหือ อื้อหือ อร่อยหลายๆ โอเค อืม อร่อย
Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.